โต๊ะหนึ่งครับ มาสอง
เฮ้ยมึง
อืม
รอบเนี้ยกูจะเลิก
เลิกเลยสาว สวยๆอย่างมึงอ่ะ หาได้อีกเยอะ
อืม มึงดูอย่างกูนี่ ไม่ต้องมีหรอกผัวนะอยู่สวยๆแซ่บๆแบบกูอะเลิศกินลายทางไปให้หมดเลย
แต่กูไม่เข้าใจว่ะมึงทำไมถึงมีกูคนเดียวไม่ได้ แล้วทำไมต้องไปมีคนอื่น เก็ตปะ
เก็ต เออ และยังไงรอบนี้มึงจับกันได้คาหนังคาเขาเลยเหรอ
มึงมันเป็นแบบเข้าใจไหมว่า
อ่ะ
กูแค่คิดเองหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย
โอ้ย
แต่ว่าทักไลน์ไปหรืออะไรเงี้ยก็ก็ไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยตอบเข้าใจปะแล้วเวลาแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันเงี้ยก็คือเหนื่อยอะพี่อะ
อืม
มันก็เลยทำให้กูรู้สึกเป็นอย่างนั้นน่ะเข้าใจปะ
ใช่แน่ๆ มุกเนี่ย กูทำมาบ่อย ประสบการณ์ตรง
เออ มึงต้องเชื่อแม่
ชัวร์
งั้นมึงนี้มึงเลือกเลยว่ามึงแดกอะไร คนเหงาแดกเหล้า คนเศร้าแดกเบียร์ครับผมโชนสาว
ก็มาสิคะ
แม่งเอ้ย
เออ
เหล้าหมดขวดยังซื้อใหม่ได้แต่ความรู้สึกกูที่มันเสียไปอ่ะกูจะเอาอะไรมาซื้อคืนวะ
เออ แบบนี้เขาเรียกว่า สาดเหล้าเข้าคอ เพื่อมาประสานรอยต่อที่ หัวใจ
โอ้โหทัดใจชิบหายเลยวะชนชนชนว้าว
มาเลยค่ะ ไม่แคร์หรอก
ไม่ควรเสียน้ำตาให้กับมันเว้ย
สวัสดีครับพี่
อ๋อ
เฮียกูตกใจหมด
ถั่วลิสงถั่วเหลืองถั่วต้มถั่วบักอ้าถั่วเขียวถั่วและมีหมดเลยนะครับพี่ ต้องการสักถั่วไหมฮะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
เก่งชิบหาย
ราคาเท่าไหร่นะ
ถุงละยี่สิบบาทครับพี่สองถุงสี่สิบครับสามถุงหกสิบครับผม
ขอห้าถุงได้ไหมคะห้าถุงร้อยอ่ะ
โอ้ไม่ได้ครับพี่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีฮะขาดทุนครับช่วงนี้
เออ สัตว์พอดี
มีถั่วอะไรนะ
ถั่วลิสงถั่วเหลืองถั่วบักอ้าถั่วต้มถั่วเขียวถั่วและถั่วที่พี่ต้องการมีทุกอย่างเลยนะครับพี่ผม
งั้นกูเอามะม่วงถุงหนึ่ง
มาหมดถุงได้เลยครับพี่นี่ครับผม
ไหนมึงขายแค่ถั่วไง
โอ้เศรษฐกิจช่วงนี้ต้องขายทุกอย่างครับพี่
นี่ถ้ามึงมีดอกไม้ก็ลูกอมด้วยนี่มึงเป็นมินิมาร์ทแล้วนะ
โอ้นี่เลยครับผม
ยังมีอีกเหรอ
ต้องมีครับผมโอ้โหยุคนี้ต้องครบครันครับพี่
กูซื้อได้ไหม อยากได้ดอกไม้อ่ะผัวไปมีกิ๊กต้องการกำลังใจ
เอออ่ะอ่ะ
ต้องการกี่ดอกครับพี่
สองดอก
อุ้ยผมให้สี่ดอกเลยครับพี่
ทำไมน่ารักจังไอ้เต้า
ปกติผมเป็นคนชอบเบิ้ลให้อยู่แล้วครับพี่
แบบนี้แถมให้หนูด้วยได้ไหมคะ
แรง
โอ้ได้เลยครับดอกดอกไม้หมดแล้วฮะเอาผมแทนได้ไหมครับ
ดอกหนึ่ง เอาค่ะไปแล้วค่ะไปแล้ว
แรงเลยแก
โอ้ครับ
ใจเย็นสาวใจเย็นใจเย็นใจเย็นกับบางมึงก็ไม่เว้นหรอกมึงไม่ได้
เอาหมดอะกูใครก็ได้คน
ฟาดหนึ่ง
ไม่เอาไม่
ก็ได้หมาก็ได้
สับสับ
เอา
อืมเปรี้ยวยิ่งหายเหี้ย
ปอยมึง
อืม
คืนนี้กูไปนอนกับมึงได้ไหม กูไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ
ได้เสมอเพื่อนนามกูนี่แหละทิ้งทิ้งมันไปผู้ชายไม่ดีอ่ะ
เลิกเลิกไปเลยมึงคนดีกว่ามันนะมีอีกเยอะ
เออใช่ มาชน แด่ความโสดความสวยและผู้ชายเฮงซวย
อืม เจีย
ที่สุด
อืม
ไป อืม แต่แม่งมะม่วงเปรี้ยวยิบหายเหี้ย
เอ้ามึงทำอะไรเนี่ย เอ้ย มึงทำอะไร
กูรีดความเปรี้ยวออกอีสัตว์เปรี้ยวยิบหาย
เอ้าบังมึงยังอยู่เหรือเนี่ย
อ๋อยังอยู่ครับพี่
อืมเอ้ย
ผมเดินวนสามรอบแล้วยังขายไม่ออกเลยครับพี่
วนซ้ายหรือวนขวา
อ๋อวนซ้ายครับพี่จะครบรอบพอดีเนี่ยจะจุดไฟเผาร้านแล้วเนี่ยพี่โอ้โหมาร้านนี้ทีไรขายไม่ออกทุกทีเลย
แบบนั้น
น่ะบังตกลงเป็นบังหรือเป็นตลกเนี่ย
<laughs> อร่อยไหมพี่มะม่วงผมอ่ะ
เปรี้ยวยิบหายเหี้ย
โอ้ยทีเปรี้ยวกว่านั้นยังอมได้เลยพี่
เฮ้ยมึง อาแม่งโทรมาว่ะ
มึงอย่าไปรับนะมึง มันก็คงจะโทรมาง้อมึงแล้วก็ตอแหลมึงอีกอ่ะเอามานี่ ไอคนชั่ว มึงเลิกยุ่งกับเพื่อนกูไปเลยนะ มึงไปอยู่กับกิ๊กมึงโน่นไป
มึงแต่กูอยากเคลียร์กับเขาว่ะ
ใช่ครับพี่อย่างน้อยเราคุยกันเถอะพี่อาจจะเข้าใจผิดกันครับ
แล้วมึงเกี่ยวอะไรเนี่ย
อ๋อพอดีผมมาขายอาหารเม็ดครับเอ้ยขายขายถั่วครับพี่
เดี๋ยวค่อยขายเพื่อนกูกำลังจะหลุดพ้นกับคนไม่ดีเนี่ยเบลมึงอย่ารับนะ
ฮัลโหลอา มึงอายุเอ้ารู้ได้ไง
เอ้า มันเอาไปตอนไหนวะ
เอ้าเหรออยู่หน้าร้านเหรอเคเคเดี๋ยวออกมาหานะ
เบล มึงจะออกไปหามันเหรอ
ไม่กูจะออกไปบอกเลิกมันมันจะต้องเสียใจที่ทำกับกู
ดี
ไปเลยมึงรีบไป
ให้พวกกูไปเป็นเพื่อนปะ
ไม่ต้องเดี๋ยวกูจะออกไปคนเดียวพวกมึงรออยู่นี่นะบังด้วย เดี๋ยวมา
ได้เลยครับผมว่างอยู่แล้วครับ
ของมึงไม่ขายแล้วเหรอ
โอ้โหเรื่องตรงนี้น่าติดตามครับพี่ขอไว้ขายวันหน้าก็ได้ครับ
อุดมคติมันแน่ว่ะชอบ
แน่นอนจริงอ่ะแดกกับกูแดกกูเลย
โอ้โหอ่ะไปเอาแก้วมาเลยหน้าตรงนี้เลย
เออ
โอ้ยคอแห้งพอดีพี่
ดีอ่ะอ่ะกินเลยกินก่อนเลยชนอ่ะ
อุ้ยอันนี้พี่ชอบขอโซนน้ำอย่างอื่นได้ไหมครับพี่
น้ำอะไรอ่ะ น้ำง้อเหรอ
ชวนหน่อยเพื่อน
อ่าบังเพื่อนร
คัอแห้งชิบหายเลยของก็ขายไม่ได้
ก
อะไรเนี่ย
เฮ้ยว่าไงคุณรัก
อืม เป็นไงเป็นไง มันหง่อยไปเลยเด้
บายเพื่อน
ว่า
กูไม่ได้ไปนอนกับมึงแล้วนะกูจะกลับแล้วนะเพื่อนๆ
เอ๊ะอืมงงงงไป
อ่ะ อะไร อะไรยังไงอะไร
ไม่
มาโกมากลับอะไร
เขามาที่บ้านกูแล้วเขามาขอโทษโอยอะไรโอยกูก็โอเคเข้าใจได้ไง
แล้วมึงก็จะกลับไปดื้อๆแบบเนี้ย
ปอยกูรักเขากูรักพวกมึงเหมือนเดิมนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บไปแล้วนะบ๊ายบาย
บังหาเม็ดดิ เฮียมึงมียันอาหารหมาเหรอ
อาหารหมาก็มาว่ะ
สวัสดีครับพี่
เฮีย
ถั่วลิสงถั่วต้มถั่วเอ้ยอะไรบ้างวะ เดี๋ยว ผมไปเอาถั่วต้มก่อนไง อ่าโอเคโอเคขออีกรอบหนึ่ง
เมื่อวาน
ง เพิ่งได้กิน
งั้นกูเอามะม่วงถึงหนึ่ง
ได้เลยครับพี่มะม่วงฮะนี่เลยครับผม
เชี่ยมึงมีเหรอวะนี่ถ้ามึงมีลูกอมกับดอกไม้นะครบสูตรเลยนะ
นี่ครับพี่
อันนี้อาหารหมามึง
เอาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงตลกปะเนี่ย ตลกปะเนี่ย
มึงรีบมาบอกให้กูแต่ว่า